อย่างซีซั่นสองมันมันเปลี่ยนอะไรค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะครับเนาะเออ
ก็เยอะนะครับ อย่างแรกเลยก็คืออย่างตัว Type เนี่ยก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนก็คือเรื่องของความมีวุฒิภาวะหรือว่าความเอ่อการยับยั้งชั่งใจ
อืม จ้ะ
หรือว่าการควบคุมอารมณ์อะไรต่างๆเนี่ยตัว Type ก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วย
โตขึ้น
ครับ
love scene
love scene ก็ดุขึ้นเนาะ
จัดจ้าน
โอ้โอ้
ดุตั้งแต่อี
ดุมากครับ
พีแรกเลยนะ
ใช่ครับ มีดุกว่านี้ครับ
โอ้จริงเหรอ
เออ
ใช่ครับ
เออก็คือ
เออ
หลายหลายคนวิจารณ์ว่าเหมือนหนังแบบเรตอาร์อะไรอย่างนี้เลย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ถึงนะผม
ไม่ขนาด
ก็
เออ
สิบแปดบวกแล้วกัน
โอ้
<laughs> แฟนคลับจะเลือดหมดตัวไหมฮะ
โอ้ถ้าถ้าสำหรับผมผมว่าน่าจะนะครับ
อ่า
เพราะว่ามันค่อนข้างดุเดือดนิดนึง
อืม <laughs> ก็เลยติด
คือจะมีเยอะกว่านี้อีก
มีครับ
อืมก็เลยติดมาในชีวิตจริงเห็นอีเวนต์ก่อนหน้านี้มีกับหอมแก้มอะไรกันเกิดขึ้นยังไงลูก
อ๋อ
ยังไงลูก
อ๋อ
เออ
มัน
<laughs>
คืออันนี้อิน
มาเป็น
เออพอคำถามนี้
มาจากในซี
เป็น
เสี่ยงกัน
รีส์ไหม
อะไรนะครับ
อินมาจากซีรีส์หรืออะไรไง
ไม่ก็คือเหมือนกับว่า วันนั้นน่ะมีพี่คาโตะกับพี่แทนเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็หอมแก้มโชว์กันเขาแบบ
จ้า
อืม
เนี่ยสนิทกันน่ะ
ค่ะ
ต้องหอมแบบนี้เนี่ยเนี่ยพี่น้องกันสนิทกันต้องหอมแบบนี้ผมก็เลยเอ้ยโชว์ความสนิทบ้าง
เออ อืม เออ
อื
แล้วพี่มิวเขาเลยโชว์ความสนิท
ม
แต่แต่เราแอบตกใจนิดนึงว่าแบบเหมือนมาไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย
คืน ใช่เพราะตอนแรกผมตอนที่พี่เขาหอมผมอะคือผมกำลังดูไอ้พี่พี่คาโตะเขากำลังเล่นอยู่แล้วอยู่ดีพี่ก็หันมาหอมว่า
เออ อืม
ตกใจ
เออเขินหรือชินมากกว่ากันคะ
เกินเลย
เอาจริงๆผมว่าในซีรีส์มัน
มันมากกว่านี้ไหม
เยอะกว่านี้ <laughs> ค่อนข้างเยอะเลยนะอันนี้ผมว่า basic ครับ basic
เออ
เออ เรียกว่าอาจจะชินแล้วอะไรเงี้ยร่วมงานกับพี่เขาด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วเราต้องแบบเวลาไปออกงานคนจะคาดหวังเรื่องพวกนี้ไหมเวลากลับรู้สึก
อืม
อ
เวลาต้องมีซีนืจิ้นฟินอะไรอย่างเงี้ยอยู่
ม เอาจริงๆผมว่าเหมือนกับเราแค่ใช้ความเป็นธรรมชาติของตัวเองแล้วเราอยู่ด้วยกันแบบด้วยความแบบน่ารักเป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยพี่แฟนคลับก็น่าจะ
เออ เออ
ชอบแล้วเพราะว่าเราก็ไม่ได้ประดิษฐ์อะไรเราก็เป็นตัวของตัวเองกัน
อืมแล้วอย่างตัวกลัฟเองก็ไม่เบางานก็เยอะไม่เบาเราดูแลตัวเองยังไงคะ
เอ่อดูแลตัวเองยังไงล่ะครับ
น้ำหนักลด
<laughs> ก็นอนแหละครับก็พักผ่อนพยายามพักผ่อนหาเวลาพักผ่อนให้เยอะที่สุดครับ
อย่างล่าสุดนะเหมือนน้ำหนักลดไปด้วยครับ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ขึ้นขึ้นเริ่มเริ่มขึ้นกลับมาแล้วครับจากตอนแรก
อืม
ผมประมาณหกสิบแปดผมลงไปเหลือประมาณหกสิบห้า
อืม
ตอนนี้ก็กลับมาประมาณขึ้นมาหกสิบหกแล้ว ครับ
อย่างแฟนคลับเขาเป็นห่วงอะไรขนาดไหนเกี่ยวกับสุขภาพอะไรของพวกเราทำงานหนักอะไรแบบเนี้ยเขา
โอ้ ใช่
เออให้กำลังใจกัน
ก็ดีใจครับเพราะว่าเราก็มีโอกาสได้เข้าไปอ่านด้วยเราก็แบบเออพี่แฟนคลับเขาก็เป็นห่วง ก็ดีใจครับที่แบบพี่พี่แฟนคลับเป็นห่วงเรา